สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมอยากจะ มาใช้เวลาสั้นๆนะครับ เพื่อที่จะมาเล่า มาแชร์ มานั่งพูดคุยกันแบบสบายๆ ในวันที่ช่องเดินทางมาถึง 500 sub ครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าแรงบันดาลใจในการทำคลิปนี้นะครับ มันเกิดมาจากในตอนที่ช่องของผมเนี่ยยังมียอด sub หลัก 10 ถึงหลักร้อยต้นๆอยู่ ในตอนนั้นเนี่ยผมสงสัยมากเลยครับว่าช่องที่เขามียอด sub หลักพันหลักหมื่นไปแล้วเนี่ยเขารู้สึกยังไงบ้างในช่วง step เริ่มแรกตอนที่เรากำลังอยู่ในตอนนี้ ก็เลยลองหาข้อมูลดู ก็ปรากฏว่าส่วนมากเนี่ยเขาจะเริ่ม แชร์กันในวันที่ช่องเนี่ยถึง 1,000 sub นะครับ ก็เลยเก็บความสงสัยนั้นไว้ แล้ววันนี้ เมื่อช่องของเรา เดินทางมาถึง 500 sub เลยอยากจะ มาแชร์ครับ ว่าระหว่างทางเนี่ยมีความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นบ้าง ตัวเลข 500 อาจจะดูเป็นตัวเลขที่น้อยมากนะครับ ถ้าเทียบกับช่องที่เขามียอด sub หลักพันหลักหมื่นไปแล้ว แต่สำหรับช่องเล็กๆอย่างผมที่เริ่มจากศูนย์ ไม่ได้เป็นคนที่มีชื่อเสียง ไม่ได้มีประสบการณ์ด้านนี้เลยเนี่ย มันเต็มไปด้วยเรื่องราว เต็มไปด้วยความหมายครับ ผมยังจำได้เลยวันที่ช่องของผมเนี่ยมียอด sub หลักสิบ ทุกครั้งที่มีการกดติดตามเพิ่มขึ้นมา 1 คนเนี่ย มันอดยิ้มไม่ได้ครับ มันมีความสุข มันอาจจะยากที่จะอธิบายนะครับ มันเป็นความสุขที่ออกมาจากใจจริงๆ ใจมันเต้นแรง มันเหมือนกับว่าเราได้เริ่มก้าวเดินละ การเดินทางของเรามันเริ่มต้นขึ้นแล้วอะฮะ และก็เหมือนว่าเราคงจะเติบโตไปพร้อมๆกับยอด sub เนี่ยแหละ ทุกอย่างที่เราลงมือ ทุกอย่างที่เราเรียนรู้เนี่ย มันจะค่อยๆเติบโตไปพร้อมกับยอด sub แล้วก็ไม่ใช่ทุกวันนะครับที่ sub มันจะเพิ่ม บางวันไม่มีเลย บางสัปดาห์ไม่มีเลย ก็มีฝ่อไปเหมือนกันครับ มีรู้สึกแบบ เอ๊ะ หรือว่าเนื้อหาของเรามันไม่สนุก หรือว่ามันไม่น่าสนใจ ไม่น่าตื่นเต้น หรือว่าเราอาจจะไม่ได้เหมาะกับงานแบบนี้หรือเปล่า และทุกครั้งที่มันเกิดคำถามแบบนี้ครับ มันก็จะทำให้เรารู้สึก หดหู่ รู้สึกไม่สนุกนะครับ แล้วทุกครั้งเนี่ย ผมก็จะรีบถามตัวเองเลยว่า แล้วคุณทำ สิ่งเนี้ยเพราะอะไร ลองมองย้อนกลับไปในวันที่เริ่มต้น ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมถามตัวเองแบบเนี้ย คำตอบมันชัดเจนมากเลยครับ ผมทำเพราะว่าผมสนุกในคลิปแรกที่ไปกางเต็นท์กับเพื่อนๆเนี่ย แล้วผมลองอัดมั่วๆดูนะครับ ก็ไม่ได้มี story อะไรมากมาย ต่อมาก็เลยกลายเป็นไอเดียว่าโอเคทำเสร็จแล้วเราเอาไป สร้างช่องแล้วเอาไปลงในช่องของเราดีกว่า ซึ่งในตอนนั้นมันตื่นเต้นมากครับ มันเต็มไปด้วยความสนุก เต็มไปด้วยการพยายามคิดเรื่องราวว่าจะเรียบเรียงยังไง จะนำเสนอในรูปแบบไหน หลังจากนั้นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของช่องบันทึกแคมป์นะครับ โอเคล่ะ กลับไปที่ประเด็นของเราคือ พอย้อนกลับไปคำตอบมันชัดเจนว่าเราทำเพราะเราสนุก เราไม่ได้เริ่มทำเพราะเรา ต้องการยอด sub นี่ แต่ว่ายอด sub มันก็เป็นเหมือน การ ค่อยๆสะสมผลงานของเราไป จนวันหนึ่งอาจจะ มีคนที่ enjoy หรือเห็นคุณค่าอะไรบางอย่างเนี่ยเขาก็อาจจะค่อยๆกดติดตาม มันก็คงจะค่อยๆเพิ่มขึ้นมา เราก็พยายาม ปรับ ไอเดีย ปรับ mindset ให้มันคิดไปในลักษณะนี้นะครับ ซึ่งมันก็ได้ผลตลอดเลยนะฮะ ทุกครั้งที่ผมตอบตัวเองได้ว่าเราทำเพราะเราสนุกนี่ แล้ววันนี้เรายังสนุกอยู่ มันคือจบเลยครับ ยอด sub ก็เป็นเรื่องที่โอเค มันเป็นเรื่องรองไปละ มันยังสำคัญอยู่นะครับ แต่ว่ามันเป็นเรื่องรองไปแล้ว ก็ในช่วงยอด sub หลักสิบหลักร้อยเนี่ย มันขึ้นค่อนข้างยากนะครับ ผมเชื่อว่าคงจะมี หลายๆคนที่มีความสามารถ แล้วก็ งานเขาดูเป็นมืออาชีพ ก็คงมีคนที่เขาสามารถทำงานออกมาได้ดี และยอด sub มันขึ้นเร็ว แต่ว่าในส่วนของเราเนี่ย ผมย้ำเตือนตัวเองเสมอว่าเราไม่ได้มีประสบการณ์ด้านนี้เลย ไม่เคยทำคลิปอะไรมาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกที่ ทุกคนอาจจะผ่านมาดู อาจจะไม่ได้ชอบงานของเรา หรือแม้กระทั่งเขาอาจจะไม่ได้กดมาดูคลิปของเราเลยด้วยซ้ำ เพราะว่าเขาไม่ได้รู้จักช่องของเรา เรา ไม่ได้มีชื่อเสียง ไม่ได้มีผลงานในด้านนี้มาก่อน อย่างเงี้ยครับ มันก็จะ ค่อยๆเข้าใจ ในบริบทของตัวเองว่า อ๋อ มันก็เป็นแบบนั้นแหละ มันก็คงเป็นแบบนั้นแหละนะครับ ค่อยๆทำไป ทุกครั้งที่ผมกลับไปดูคลิปของตัวเองนะครับ ผมจะพยายามตั้งคำถามอยู่2อย่าง อย่างแรกเนี่ยคือ ถ้ามีใครผ่านมาดูคลิปของผม เขาจะได้อะไรกลับไปบ้างหรือเปล่า ถ้าคำตอบคือใช่ ผมว่าคลิปเนี้ยสำเร็จละ มันสำเร็จในตัวมันละ ถ้าเราสามารถแฝงอะไรสักอย่าง อาจจะเป็นกำลังใจแรงบันดาลใจหรืออะไรก็แล้วแต่ ที่ทำให้คลิปมันมีความหมายในตัวมันน่ะ ผมเชื่อว่า งานชิ้นนั้นน่ะมันสำเร็จละ ส่วนเรื่องผลงานความสวยงามภาพสวยอะไรต่างๆ ก็เป็นเรื่องทางเทคนิคก็ ผมก็คงต้องค่อยๆฝึกไปอีกเยอะเลย ข้อ2 ดูแล้ว ตัวผมเองรู้สึกยังไงกับงานชิ้นนี้ งานชิ้นนี้มันให้คุณค่าอะไรกับตัวเรา และทุกครั้งนะครับ เวลาผมกลับไปดูมันเหมือนได้พาตัวเองกลับไปยังสถานที่นั้น ได้ระลึกถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ว่าเราอยู่กับใคร เราคิดอะไรอยู่ ช่วงนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง มันมีความหมายนะครับ มันเป็นเหมือนไดอารี่ที่มีภาพและเสียง ความรู้สึกประกอบอยู่ในนั้น มันก็เลยรู้สึกว่ามันมีคุณค่ากับตัวเราเหมือนกัน ส่วนมันจะมีคุณค่ากับคนอื่นหรือเปล่า ตรงเนี้ยเราได้แต่คาดการณ์และคาดเดา เราไม่สามารถรู้ได้ 100% หรอก คนอื่นเขาอาจจะไม่ได้ใส่ใจว่าเราจะคุณต้องการจะสื่ออะไร หรือเราอาจจะสื่อไปไม่ถึงเขา อันนี้เราไม่สามารถล่วงรู้ได้ แต่สิ่งที่เรารู้ได้แน่นอนคืองานของเรา เราดูแล้วมันให้คุณค่าอะไรกับตัวเราบ้าง อันนี้แน่นอน ผมชื่นชมช่องใหญ่ๆมากเลยนะครับ ที่เขาสามารถมี Subscribe เป็นหลักพันหลักหมื่นหรือหลักแสนขึ้นไปก็แล้วแต่ คือบางทีมันก็เหนือจะจินตนาการเลยว่า เอ๊ะ เขาต้องมีความอดทน มีความสม่ำเสมอขนาดไหน เพราะว่าตัวเราเองกว่าที่ซับจะเพิ่มทีละหนึ่งทีละหนึ่งเนี่ย มันดูยากเย็นเหลือเกิน ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังมีความรู้สึกแบบนั้นอยู่นะครับ ยังมีวันที่ซับไม่ได้เพิ่มขึ้น บางวันก็มี บางวันก็ไม่มี ก็จริงๆไม่ได้ต่างจากวันที่มันเป็นหลักสิบเท่าไหร่ แต่ข้อที่ต่างกันคือเราเข้าใจมากขึ้นว่ามันก็เป็นแบบนั้นแหละ ไม่เป็นไรนะครับ จะเพิ่มหรือไม่เพิ่มไม่เป็นไร อย่าเอาใจไปผูกกับยอดซับ มันจะทำให้เราหลงประเด็นนะฮะ ว่า เอ๊ะ เราจะตัดสินตัวเองด้วยยอดซับจริงๆหรอ ถ้ายอดซับไม่ขึ้นแปลว่างานที่เราทำมันหมดความหมายไปเลยหรือเปล่า มันจะไปในแนวทางนั้น ซึ่งผมคิดว่าสุดท้ายแล้วก็นั่นแหละครับ กลับไปถามตัวเองว่าคุณเริ่มเพราะอะไร ถ้าเริ่มเพราะความสนุก และวันนี้มันยังสนุกอยู่ ผมก็คิดว่ามีเหตุผลเพียงพอแล้วนะครับ ที่จะโอเค เราก็ค่อยๆทำต่อไป ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องวิ่งนะครับ แค่ไม่หยุดเดินก็พอ แน่นอนครับว่าผมยังไม่เก่ง ยังเทียบไม่ได้เลยกับคนที่เขาเรียกตัวเองว่าเป็นยูทูบเบอร์ จริงๆผมไม่สามารถนิยามตัวเองว่ายูทูบเบอร์ได้ด้วยซ้ำนะครับ ผมเป็นแค่ ผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ที่อยากจะลองทำคลิปลงในช่อง YouTube ของตัวเองดูนะครับ และแน่นอนว่าผมก็จะต้องเรียนรู้อีกมากมาย และผมจะพยายามสนุกไปกับมัน และถ้าใครที่กำลังทำช่องอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเพื่อจุดประสงค์ใด และกำลังเริ่มเก็บสะสมผลงานอยู่ ลองเม้นต์ลองแชร์กันเข้ามานะครับ อย่าเพิ่งท้อ เราคือเพื่อนร่วมทาง ขอบคุณจริงๆที่ติดตามกันมานะครับ ไม่ว่าคุณจะเพิ่งติดตามวันนี้ หรือติดตามกันมาตั้งแต่เริ่มแรก สุดท้ายนี้หวังว่าในวันหนึ่งเราจะได้ฉลอง 1,000 sub ด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้บันทึกแคมป์ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่บนเส้นทางต่อไปกับบันทึกแคมป์ขอให้คุณมีความสุขครับ